ไม่รู้ว่าโดนปลาอะไรกินนะครับ เนี่ยครับ ท้องหายไปแล้วครับ ได้ยี่สกแว้นมาแต้มหนึ่งครับมาแล้วครับผมปลานิลแต้มที่สองครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะป๊อปมาอยู่ที่คลองรังสิตนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาตกปลาฝั่งปทุมบ้างครับผมคลองนี้จุดลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นะป๊อปก็ขับรถเลาะหามาเรื่อยครับจนมาได้อยู่ตรงคลองเก้าธัญญาครับผมจะอยู่หน้าหมู่บ้าน นันทารานะครับผม เดี๋ยวดูสภาพหมายเลยกันครับ สภาพหมายค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ค่อยมีผักตบเลยครับ วันนี้ก็เอามาสี่คันครับผมไกด์หักไปคันหนึ่งน่าจะลงได้แค่สามคันครับอันนี้หมู่บ้าน นันทรานะครับ เหยื่อวันนี้นะป๊อปก็ยังใช้เป็นสูตรเดิมนะครับ แต่จะลองเพิ่มส่วนผสมมาอีกสองอย่างครับผมไปดูวิธีผสมเหยื่อแล้วก็ส่วนผสมที่เพิ่มเข้ามากันครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นลำขนมปังผสมน้ำกล้วยหมากเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมมาเป็น หัวอาหารปลาดุกกับ กะทิครับ ส่วนผสมก็มีลำหนึ่งกิโล ขนมปังป่นละเอียดหนึ่งกิโล อันนี้หัวอาหารปลาดุกแค่กะทิไว้นะครับประมาณ สามร้อยกรัมครับแล้วก็ น้ำกล้วยหมัก แล้วนำส่วนผสมทั้งหมด ผสมเข้ากันเลยครับ ขนมปังหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ลำหนึ่งกิโล น้ำปลาดุกครับ
วันนี้ผมจะหมักไว้สองคืนนะครับ ก่อนตก ปกติจะไปผสมหน้าหมายเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองลองหมักไปดูครับ
เหยื่อนี้ก็คือหมักไว้ได้สองคืนแล้วนะครับ เหยื่อกลิ่นค่อนข้างเปรี้ยวเลยนะครับ แล้วก็ก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับสองแล้วก็สองเซนเบ็ดจินุศูนย์จุดแปดครับ ไปชมผลงานครับว่าวันนี้น้าป๊อปมาคลองรังสิตจะได้ปลาอะไรกลับบ้านบ้างครับ ไปกันครับผม คันสามรู้สึก สาย เดี๋ยวลองดูกันครับ จะมีปลาติดนะครับ แล้วก็ปลานิลตัวเล็กเลยครับ ประมาณ ไม่ถึงสามนิ้วเลยครับ เก็บไปก่อนนะครับ เงียบเลยครับ ได้ปลาตะเพียนมา อีกหนึ่งแต้มครับ ไม่รู้ว่ากินตอนไหนเหมือนกันครับ สายที่สองนิ้วเองครับ อันนี้ เห็นตอดไปสองทีครับ น่าเป็นปลาเล็ก อยู่ไหมนะ อยู่ครับผม เห็นปลาตะเพียนอีกแล้วครับ วันนี้ยังไม่เจอไซส์สวยๆเลยนะครับ ขอวัดดูนะครับจะวัดนะครับรอบนี้ครับ อยู่ไงครับ น่าจะอยู่ครับ อันนี้ตีตีไปไกลนะครับอันนี้ ปลาตะเพียนอีกแล้วครับ นี่ครับ เปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ คันนี้เหมือนปลาติดนะครับ ปลาเล็กกินไม่ดึงนะครับอันนี้ ขนาดคันอ่อนนะครับ เนี่ยครับได้มาอีกปลาตะเพียนอีกหนึ่งแต้มครับ ได้ครับดึง ดึงแบบนี้ น่าจะใช่นะครับ เหมือนจะอยู่นะครับ ดึงเหมือน เหมือนรู้ครับ ไม่รู้ว่าโดนปลาอะไรกินนะครับเนี่ยครับ ท้องหายไปแล้วครับเนี่ย แบ่งนะครับ ผมก็ว่าอยู่เมื่อกี้ดึงดึงแปลกๆครับ เวลาเปลี่ยนเหยื่อแล้วครับ ไม่รู้ว่า เปลี่ยนเหยื่อนี้จะติดมาหรือเปล่าครับตัว บางทีกินแล้วไม่รู้ด้วยนะครับ นะครับ กินแบบนี้ครับ มาดูคันนี้ครับ จะติดมาอีกหรือเปล่า เนี่ยครับ มันก็กินแบบนี้แหละครับ ไม่ให้เราได้วัดเลยครับ อันนี้ ตีไปนานนะครับ ปลากินหรือเปล่าครับ อ่าครับผม ดูไซส์ดิครับโอ้โหไม่ถึงสองนิ้วเลยครับ มาสองตัวเลยครับ หนักๆนี่เหมือน จะติดปลามาครับ สายขาวล้วนๆครับวันนี้ แล้วครับตอนนี้ ดูแล้วครับ กินย้อนมาด้วยครับ อะไรครับกินแล้ว วัดน้ำเหมือนปลามันย้อนขึ้นมาครับ ยังเป็นปลาตะเพียนเหมือนเดิมนะครับ อ๋ออันนี้เพิ่งลงไปเองนะครับ ดูครับ เหมือนจะเป็นปลานิลนะครับ ใช่หรือเปล่าครับ มาแล้วครับผมปลานิลแต้มที่สองครับ ไซส์นี้เริ่มสวยขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณ สี่นิ้วได้อยู่ครับ ลองดูครับอันนี้ เหมือนปลาจะกินอยู่นะครับ ได้ตะเพียนมาอีกแต้มครับ ตัวเล็กมากเลยครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อนะครับน่าจะ ติดปลาแล้วครับ หมุนมาก็หนักๆอยู่นะครับ ครับปลาอะไรครับ อ่าครับ ใสสวยๆทั้งนั้นนะครับวันนี้ปลาตะเพียนเยี่ยม เอาแล้วครับคันนี้ ดึงแรงเลยนะครับ อยู่ไหมครับ อยู่ไม่อยู่ครับ อยู่ครับผม นี่เป็นหางแดงครับ เอาแล้วครับ กินแรงนะครับคันนี้ วิ่งเลยครับ ดูปลาครับวิ่งวิ่งเลยครับ ครับผม ได้ยี่สิบแวนมาแต้มหนึ่งครับ นี่ครับ นี่แล้วครับอันนี้เพิ่งตีไปครับ วิ่งอีกแล้วครับยี่สกแวนหรือเปล่าครับ ไม่น่าใช่ครับว่า เป็นปลาตะเพียนครับ อันนี้กินเหมือนจะกินนานแล้วนะครับ ปลาทูคลองรังสิตมาอีกแล้วครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับนี่ครับ ปลาทูนี่เองครับ ตอนนี้ลมมาเหมือนฝนจะตกเลยครับ ฝั่งฟิวเจอร์ ฟ้าครึ้มๆนะครับ จะรอดหรือเปล่าครับวันนี้ บ่ายสองโมงแล้วครับทุกคนผมก็ว่าจะเก็บเบ็ดกลับแล้วครับเหยื่อวันนี้ปลาเข้าดีอยู่นะครับส่วนใหญ่เป็นลูกปลาครับผม เกี่ยวเม็ดโฟมไว้ตีเหยื่อยังไม่ละลายครับเม็ดโฟมหายหมดแล้วครับผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเกี่ยวมันหมูแทนครับ ปลาที่ได้วันนี้ก็เป็นตะเพียนเล็กครับปลานิลได้ยี่สกแว้นมาแต้มหนึ่งครับ และเมื่อเช้าไม่รู้ปลาอะไรครับผมมากัด ปลาตะเพียนเล็กที่ติดอยู่ในเบ็ดนะครับ เสียดายครับไม่เห็นตัว เดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมกันครับ ผลงานคลิปนี้ครับ คลิปนี้ก็ถือว่าไม่แห้วครับผม แต่เสียดายครับไม่ได้มีไซส์สวยๆมาให้ชมเลยครับ เอาไว้แก้มือใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ